ความอยากมึงอยากแต่งเพื่อไรเกินเลินคนสนละวนใจหมดก็พร้อมเนี่ยทั้งคู่แม้นั้นเลยแต่หมู่เพื่อนบ้านเขาสั่งยังได้ แอบรักน้องนวล แอบคำแอบควรรักเขาขึ้นวันเฝ้าอ่านให้ลองนะเถอะเด้อลายหานละพอแต่ลองจักเทียอยู่ เขาช่างเสริมสวยเราคนเผาถ่านหน้าดำตัวการขุดดินถมเตา แอบเพ่งแอบห่วง แอบจีบแอบควงตามโงตามงอนตามเมา คนเผาถ่านขาย รักจริงนั่นละเอารักนวลจนเศร้า นวลจงเห็นใจ บังเอาไว้มีเงินไหลใบยำไอ้ขายทานทุนหัวเอ้ยไปขอหอดบ้านสาวอยากอยากกิน
โอ้ แบ่งร้อยมาแล้วแบ่งร้อยมาแล้ว
ขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับขอให้เจริญเจริญ
เออโอ้ยเสียบใส่ใส่นอก
ได้บ่ล่ะ เออขันบ่ได้เกาข้างไว้โลด
โอ้ยเอาใส่มือใส่มือโอเคโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณแท่นหมอแค้นนะเด้อ เฝ้ามองเฝ้าแลง ถ้าเป็นต้นแค่พี่จะรดน้ำพรวนดิน คนเผาถ่านขาย ต้องการอยู่ขินเผาถ่านถมดินใครเล่าจะมองชนชั้นต่ำเกิน เดินเดียวดันละบ่มีสวรรค์มาตรวจปันนี้แต่เกิดมาบ่สุขดีดีกำปั้นทบดินสมบัติถิ่นพ่อแม่ไข่บ่งวดแสนล้านโทษกี่ดูทางอาให้ไม้ใจสอนงามงอนคักเนียบ่เลยซ้ำนี่ไปสอนซ้ำได้ แอบลักน้องนวล ที่ต้องลันจวนเมื่อสองแถวมาขอแต่ง หัวอกกันน้องเหมือนเข็มทิ่มแทงรักเจ้าเสียแรงสงสารตัวเองเพียงเผาท่านขาย สหายเสียแล้วเขามีสองแถวมามันมาแต่งพุทธหัวเงยผู้เอวน้องแดงบุญน้องสังลายคนผู้หายคือพี่อกขาดมัวหลงหักผู้สวยสวยซ้ำกำอย่างเน่าน้ำมันเอาจองให้เขาหยาดดองไปซ้ำสังเป็นพี่เราเข็น นวลเขา พักขวัญยำป้อนไข่เนื้อไว้น้ำตาชายมันไหลอาบย้อยยืนให้อยู่ล้อเศร้าเป็นของเขาโลบรอสาเดอเป็นสาเดอฮักเขาเถิดน้องคนหัวใจมองก็คือ อายเออ จากใจจริงผู้เบา คุ้มบ้านหัวงัวบ้านยังดอกไล่เข้าไปหัน <laughs> ฮะ บ้านยังก่อน ขอบคุณครับ
มันดอนงัว
บ้านดอนงัวเนาะบ้านนี้ยังบ้านผู้เบาแท้ๆแม่
โอ้ มันเล่ามันเล่า
บ้านเล่าดอนงัวบ้านเล่าบ้านดอนงัวแม่ผู้เบาเก่าเพิ่นซะเด้ อันร้องแค้นเล่าซะ
มันเล่าคำให้ มันเล่าคำให้มันเล่าคำให้
เออบ้านเรา แอบรักน้องนวล ละเศร้าสักกัน อันนี้มันเล่าตาแตกล่ำครับท่านนายอำเภอ อันบันนี้มันเล่าแท้เด้ เล่าแท้บันนี้ล่ำล่ำบ่ได้ดอกคือเฮาดอกเพราะว่าเพิ่นเป็นเล่าเหนือ นี่ค่ะเล่าเหนือต้องเป็นเป็นการขับ อันขับก็คือล่ำบ้านเฮาเนาะเป็นขับพุ่มขับหยังหลวงพระบางอันนั้นนี่ไปครับบ่ซั่นก็ร้องเพลงกอวิเศษสมัยตะกี้ดังครับ
ครับครับ อ่าค่ะ
อันสิบห้าปีที่ไต้เฮาไหมครับ อัน แต่ว่าขันขันเล่าสิออกมาเขาต้องใส่เสียงสวดๆก่อนเด้กำลังใจสะเพิ่นบ่ลุกครับเขาเชิญอันพี่น้องอัน
โอ้
ฟังลาวก่อนเดี๋ยวไอ้อ้ายเราจะออกมาเด้ออันอันเท้า พรสุขท่องพระจันทร์